สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ป้อมจะพาเพื่อนๆนะคะมาทำการขยายพันธุ์นะคะ ต้นบอนสีม่วงมงคลต้นนี้ค่ะ โดยวิธีการนี้นะคะ จะเรียกว่าการตัดจอมออกนะคะ เพื่อให้ตัวหัวแม่เขานะคะ แทงเขี้ยวออกด้านข้างนะคะ นี่นะคะ ป้อมแซะจอมออกมาแล้วนะคะ โดยที่ให้เขี้ยวนะคะ โดยส่วนมากจะอยู่ตัว หน่อแม่เขานะคะ วิธีการนี้นะคะ เราจะได้บอนที่เป็นพุ่มเป็นกอนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวต้นแม่เขาเนี่ยจะมีเขี้ยวด้านข้างค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตัวนี้เราจะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกัน ระหว่างส่วนบนนะคะ ที่เรียกว่าจอม แล้วก็ตัวหัวบอนที่เป็นต้นแม่นะคะ เดี๋ยวตัว เขี้ยวเล็กๆอะค่ะ ตัวที่ติดมากับจอมก็จะกลายเป็นต้นเพิ่มอีกนะคะ แล้วก็ ในส่วนของต้นแม่ก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะ จะมีการแทงหน่อเพิ่มขึ้นได้เร็วมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวป้อมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่าต้นแม่จะเป็นยังไง ส่วนวันนี้นะคะ เราจะทำการปลูกตัวต้นจอมนะคะ แล้วก็ตัวหัวต้นแม่เขาเนี่ยนะคะ ดูนะคะว่าตรงเขี้ยวเนี่ยรอบเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะแทงหน่อขึ้นมา แล้วป้อมจะอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะคะ ว่าตัวหัวแม่เขาจะมีหน่อแทงขึ้นมายังไง
ตัวนี้ก็มาดูวัสดุปลูกกันนะคะ ป้อมก็จะใช้เป็นดินนะคะ ดินหมักของป้อมนะคะ จะเป็นดินใบก้ามปูใบมะขามนะคะ แล้วก็จะใส่มะพร้าวสับด้วยนะคะเพื่อนแล้วก็ จะมีตัวนี้นะคะ ใบก้ามปูหมักขี้วัวใส่เพิ่มเข้ามา แล้วก็เปลือกไข่นะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย นี่นะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำเจ้าต้นม่วงมงคลของเราลงกระถางนะคะ ประมาณนี้ นะ นำดินใส่กระถางนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ วาง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็วางตัวบอนลงไปเลยนะคะ จัดระเบียบรากดีๆ แผลเขาแห้งแล้วนะคะ คือยางเขาแห้งแล้ว แล้วก็อย่างนี้เลยก็วางลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ดินกลบ ลงไป มาอย่างนี้ เห็นไหมสีใบสวยมากค่ะต้นนี้ อยากได้จำนวนก็จะต้อง ปาด ตัวจอม ออกนะคะ จอมแล้วก็มาเลี้ยงแยกต่างหาก แล้วก็ตัวต้นเขาเดี๋ยวเขาก็ แทงเขี้ยวด้านข้างออกมาเอง ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะ นำน้ำมาหล่อถาดเขาไว้นะคะ โดยที่ เราจะไม่ได้ อบเขาหรือใดๆนะคะ ตัวนี้นะ น้ำมาหล่อเขาไว้เลย ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวป้อมจะใช้เป็น all in one นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นบำรุงรากเร่งรากนะคะ ผสมเอาไว้ในน้ำที่จะหล่อบอนเอาไว้นะคะ หยดลงไปนิดเดียวค่ะ ก็จะช่วยในการที่จะทำให้รากเขาแข็งแรงนะคะ แล้วก็ฟื้นตัวไวเนาะ นิดเดียวนะคะ แค่นี้เอง นะ แล้วก็จะนำบอน ม่วงมงคลของเรานะคะ หล่อน้ำไปอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆดู ประมาณนี้ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกเราก็จะนำเขาไว้ในร่มก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เขา ค่อยๆปรับตัวนะคะ แล้วเราก็จะสังเกตดูว่าถ้ารากด้านใต้เขาออกยาวไปถึง ใต้กระถางแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแข็งแรงเองนะคะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆค่ะ ในการที่จะขยายพันธุ์นะคะ โดยการที่ตัดจอมเขาออกแล้วเอามาปลูกใหม่นะคะ ส่วนตัวหัวนะคะ เดี๋ยวด้านข้างที่เป็นเขี้ยวนะคะที่ ป้อมถ่ายให้เพื่อนๆดูที่มันเป็นเขี้ยวเล็กๆรอบหัวเลย เดี๋ยวเขาก็จะแทงต้นขึ้นมาใหม่นะคะ ถ้า มีการอัปเดตอะไรยังไงตัวที่เป็นต้นแม่เขานะคะ ตัวหัวแม่เขาที่เราแยกออกจากจอมเนี่ย มีความเปลี่ยนแปลงยังไง เดี๋ยวป้อมจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ